ขอโฟกัสเรื่องหัวใจแบบเต็มๆ จัดให้ตามคำขอเลยครับผม สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงดาวแห่งความรักอย่างดาวศุกร์และพลังงานจากดาวอื่นๆ ส่งผลต่อชาว สิบสอง ลัคนาแบบสุดเหวี่ยง บางคนก็หวานจนมดขึ้น บางคนก็ต้องเบรกความแรงไว้หน่อย มาดูกันเลยว่าใครจะปัง ใครจะพัง และจะแก้เกมหัวใจยังไงให้รอด ลัคนาราศีเมษแอรีส ทีมความรัก ไฟรักติด spark แต่ระวังคำพูดจะทำลาย คนโสด บอกเลยว่าเสน่ห์คุณแรงแซงทุกโค้งมาก สัปดาห์นี้มีโอกาสเจอคนเข้ามาแบบวูบวาบ ปุบปับรัก โดยเฉพาะคนที่เข้ามาทางสังคมใหม่ๆ หรือการเดินทางสั้นๆ แต่ความสัมพันธ์มีความร้อนแรงเหมือนต้นธาตุไฟ ใครที่เข้ามาก็อาจจะสายเปย์สายเอาใจ แต่ข้อควรระวังคือ อารมณ์ร้อนแรงยับยั้งไม่ได้ จากลมปากหรือการสื่อสารอาจทำให้ความสัมพันธ์ร้าวรานได้ง่ายๆ ทิป ใช้ความกล้าแสดงออกเข้าหา แต่ใช้สมองกรองก่อนพูด คนคุยหรือไม่ชัดเจน จะได้รู้ความจริงแบบสายฟ้าฟาด ความสัมพันธ์อาจมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว หรือมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนต้องวัดใจกันไปเลย อย่าใจร้อนผลีผลาม เพราะอาจจะทำให้พลาดคนที่ดีไปได้ คนมีคู่ ความรักมีความตื่นเต้นและท้าทายดีมาก คู่ครองจะช่วยกระตุ้นให้คุณมีไฟในการใช้ชีวิต แต่ต้องระวังการใช้อำนาจหรืออารมณ์ใส่กันเล็กน้อย ควรชวนกันไปทำกิจกรรมที่ใช้พลังงานร่วมกัน เพื่อลดความตึงเครียด ลัคนาราศีพฤษภ ทอรัส ทีมความรัก รักมั่นคง เน้นสร้างฐานะ คนรักคือทรัพย์สินที่มีค่า คนโสด ช้าแต่ชัวร์คุณไม่ได้มองหาความรักแบบเล่น ๆ แต่ต้องการความมั่นคง และคนที่พร้อมดูแล สัปดาห์นี้มีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาอย่างจริงจัง มีความเป็นผู้ใหญ่และฐานะดี เป็นคนที่คุณรู้สึกอบอุ่นใจด้วย อาจจะเจอจากเพื่อนสนิท หรือคนที่คุณทำงานร่วมด้วย ทิป อย่ารีบตัดสินใครจากภายนอก ลองใช้เวลาดูนิสัยที่มั่นคงของเขา คนคุยหรือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์จะเริ่มชัดเจนและไปในทิศทางที่มั่นคง หากใครเข้ามาเล่นๆ คุณจะตัดออกไปทันที เป็นช่วงที่คุณเริ่มให้ค่ากับความสัมพันธ์ที่สามารถสร้างอนาคตได้ คนมีคู่ ความรักอบอุ่นมาก คู่รักจะให้การสนับสนุนเรื่องการเงินและฐานะเป็นพิเศษ มีโอกาสวางแผนการเงินร่วมกัน หรือขยับขยายที่อยู่อาศัย ความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่ดูแลเอาใจใส่กันดีมากจนน่าอิจฉา ลัคนาราศีมิถุนเจมินาย ทีมความรัก เสน่ห์แพรวพราว มีคนรุมล้อม แต่ระวังบริหารเสน่ห์ไม่ทัน คนโสด เป็นช่วงที่เสน่ห์มาแบบพุ่งทะยาน มีคนเข้ามาคุยเยอะมาก จนคุณอาจจะต้องสับรางไม่ทันเนอมีโอกาสเจอคนถูกใจจากการเดินทาง การสื่อสารออนไลน์ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ต้องระวังรักที่มาเร็วไปเร็ว หรือการเจอกันแล้วภาพไม่ตรงปก ทิป บริหารเสน่ห์ดีๆ แต่ต้องเลือกให้ถูกคน อย่าตกหลุมรักที่มาพร้อมกับความไม่ชัดเจน คนคุยหรือไม่ชัดเจน คุณจะเข้าสู่แฮชแท็กชั่วโมงวัดใจ ที่ต้องคิดลึก คิดเยอะว่าจะไปยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้คำตอบขึ้นอยู่กับว่า คุณต้องการความมั่นคง หรือความตื่นเต้นในชีวิต คนมีคู่ ความสัมพันธ์ต้องใช้การสื่อสารเป็นหลัก ควรเปิดใจคุยกันตรงๆ เพื่อทำความเข้าใจกันมากขึ้น ชวนกันไปเที่ยวสั้นๆ หรือหาเรื่องคุยใหม่ๆ จะช่วยเติมความหวานให้ชีวิตคู่ได้แบบคูณสิบ ลัคนาราศีกรกฎ Cancer ทีมความรัก ดวงปังอันดับหนึ่ง มีเวลาดูแลหัวใจ อบอุ่นจนน้ำตาไหล คนโสด นี่คือช่วงที่ดวงความรักคุณถูกจัดอันดับให้ดีขึ้นมากๆ หลังจากเครียดเรื่องงานมานาน ตอนนี้คุณมีเวลาและอารมณ์ที่จะดูแลหัวใจตัวเองมากขึ้น มีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ มีคนมาชอบมาจีบแบบชัดเจน เป็นรักที่เข้ามาทำให้ชีวิตคุณอบอุ่น และทำให้คุณยิ้มได้ ทิป อย่ามัวแต่เก็บตัว ออกไปเจอโลกภายนอกบ้าง ความรักรอคุณอยู่ คนคุยหรือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์จะก้าวหน้าไปอีกขั้น หากคุณเปิดใจและแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา อีกฝ่ายจะตอบรับความรู้สึกนั้นได้ดี เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขอโทษขอคืนดี หากเคยมีปัญหากัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์อบอุ่นหัวใจมาก คุณและคนรักจะใส่ใจกันมากกว่าเดิม ไม่ชอบอะไรก็พูดกันตรงๆ ทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ไม่มีอะไรให้ worry เลย sis มีความสุขกับการสร้างครอบครัวและการดูแลกัน ลัคนาราศีสิงห์ลีโอ ทีมความรักเป็นตัวท็อป มีคนแอบส่อง มีรักแบบปุบปับหัวใจ คนโสด คุณเป็นคนที่ฉายแสงและดึงดูดผู้คนได้ดีมาก สัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกว่ามีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่เยอะมาก โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนในสังคมที่มีชื่อเสียง มีโอกาสเกิดรักแบบปุบปับหัวใจที่น่าตื่นเต้นและหวือหวา ทิป มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ ความมั่นใจนี่แหละคือเสน่ห์ที่แรงที่สุดของคุณ คนคุยหรือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นจากความกล้าแสดงออกของคุณ อย่ากลัวที่จะเปิดเผยความรู้สึก เพราะอีกฝ่ายก็รอสัญญาณจากคุณอยู่ เป็นช่วงที่ความรักจะถูกประกาศให้โลกรู้ คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความสุขและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในกันและกัน คู่ครองจะคอยส่งเสริมให้คุณดูดี และประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นช่วงที่ความรักของคุณโดดเด่นในสายตาคนอื่น ลัคนาราศีกัน Virgo ทีมความรัก ดวงปังอันดับหนึ่งคู่กัน มีเวลาให้แฟนเสน่ห์มาพร้อมความละเอียดอ่อน คนโสด คุณเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่ดวงดีขึ้นมาก หลังจากจัดระเบียบชีวิตและการงานจนเรียบร้อย ตอนนี้คุณเริ่มมีเวลาให้หัวใจมากขึ้น มีเสน่ห์แบบน่ารักน่าเข้าหา มีคนเข้ามาจากที่ทำงาน หรือการดูแลสุขภาพ อาจเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่และจริงจัง เป็นรักที่เริ่มต้นจากความเข้าใจและมิตรภาพ ทิป ความละเอียดอ่อนของคุณคือเสน่ห์ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ คนคุยหรือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์จะก้าวหน้าแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่รีบร้อน แต่มีความมั่นคงชัดเจน เป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนชีวิตคู่ในระยะยาว คนมีคู่เป็นช่วงที่ความรักดีมาก มีความสุขขึ้น ทำงานง่ายขึ้น พอทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ก็มีเวลาดูแลความรักสนใจแฟนมากขึ้น หากเคยมีปัญหากันเล็กน้อย ความเข้าใจกันก็จะกลับมาเต็มร้อน ลัคนาราศีตุลลีบรา ทีมความรัก คู่รักนำโชค หรือกำลังใจสำคัญ เสน่ห์แรงแบบหยุดไม่อยู่ คนโสด เสน่ห์คุณแรงมากแบบหยุดไม่อยู่จริงๆ มีคนเข้ามาจากทุกทิศทาง โดยเฉพาะคนที่มีความมั่นคง หรือเป็นหุ้นส่วนในชีวิตงาน มีโอกาสเจอคู่แท้จากการออกสังคมใหม่ๆ หรือการเจรจาติดต่อ ทิป ใครที่เข้ามาแบบชวนคุณไปทำกิจกรรมคู่ หรือช่วยคุณเรื่องงานเงิน ให้โฟกัสคนนั้นไว้เลย คนคุยหรือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์จะก้าวหน้าไปสู่การเป็นคู่ที่ชัดเจน มีเกณฑ์วางแผนอนาคต การทำสัญญา หรือการลงหลักปักฐานร่วมกัน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขอเป็นแฟนหรือขอแต่งงาน คนมีคู่ คู่ครองและครอบครัวจะเป็นกำลังใจสำคัญให้คุณมีไฟในการทำงาน ความรักดีมาก มีการขับเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ไม่ควรแยกกันไปคนละทาง ควรสร้างสัมพันธ์ด้วยการดูแลกันให้ดี และอาจได้รับโชคลาภจากคนรัก ลัคนาราศีพิจิก สคอร์เปียล ทีมความรัก รักลึกซึ้ง เร่าร้อน แต่ต้องระวังแรงหึงหวงที่อาจทำลาย คนโสด ความรักมีความลึกลับและเร่าร้อนมาก มีโอกาสเจอคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจแบบสุดๆ แต่ความสัมพันธ์นั้นอาจจะยังไม่เปิดเผย หรือมีอะไรที่คุณต้องสืบให้ลึกกว่านี้ เป็นช่วงที่แค่มองตาก็รู้ใจกันได้เลย ทิป แรงหึงหวง หวาดระแวง อาจเป็นรักอันตรายได้เช่นกัน ต้องใช้สติคุมอารมณ์ คนคุยหรือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์มีความเป็นไปได้สูงที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่จริงจัง แต่คุณต้องระวังเรื่องความลับ หรือการคิดมากจนเกินเหตุ ควรเปิดใจให้มากขึ้น อย่าให้อารมณ์ร้อนแรงมาคุมการตัดสินใจ คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความลึกซึ้งและผูกพันกันมาก อาจมีเรื่องที่ต้องอดทนและทำความเข้าใจกันเป็นพิเศษในช่วงนี้ หากผ่านเรื่องบาดหมางเล็กน้อยไปได้ ความรักจะยิ่งแน่นแฟ้น ลัคนาราศีธนู Sagittarius ธีมความรัก รักจากแดนไกล การเดินทาง เป็นผู้ให้และผู้รับอย่างเท่าเทียม คนโสด มีโอกาสเจอคนถูกใจจากการเดินทางไกล หรือเป็นชาวต่างชาติหรือคนต่างถิ่น เป็นรักที่ช่วยส่งเสริมกันในเรื่องความรู้และความคิด หรืออาจได้ in love กับกิจกรรมใหม่ๆ ที่คุณออกไปลองทำ ทิป ความรักจะมาจากการเป็นผู้ให้และผู้รับอย่างเท่าเทียมกันในการติดต่อสัมพันธ์ คนคุยหรือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์มีความก้าวหน้าแบบเปิดโลกกว้าง อาจมีการเดินทางไปมาหาสู่กันมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกสนุกและได้รับแรงบันดาลใจจากคนคุย คนมีคู่ ความรักดีมาก มีโอกาสชวนกันไปเที่ยวไปศึกษาหาความรู้ หรือทำกิจกรรมที่เปิดโลกทัศน์ร่วมกัน คนรักจะนำโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ
ลัคนาราศีมังกร Capricorn ธีมความรัก ความรักมาพร้อมความจริงจัง ความเครียดอาจทำให้ติดวีน คนโสด ความรักไม่หวือหวา แต่มีโอกาสได้เจอคนที่จริงจัง มีความเป็นผู้ใหญ่และพร้อมสร้างฐานะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงและคาดหวังได้ ทิป ถ้าคุณพอใจกับความรักแบบช้าๆ แต่มั่นคง ให้ลุยเลย คนคุยหรือไม่ชัดเจน มีโอกาสที่จะเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่คุณอาจจะติดวีนเกิน ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ลองหาน้ำตาลเติมความหวานในชีวิต แล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้น คนมีคู่ ความรักต้องอาศัยความเข้าใจและให้เวลากัน อาจมีความเครียดเรื่องงานเข้ามาทำให้บรรยากาศตึงเครียด ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างจริงจัง ลัคนาราศีกุม Aquarius ธีมความรัก รักที่มาจากมิตรภาพ ไอเดียเจ๋งๆ นำพาคนถูกใจ คนโสด week นี้นอกจากจะได้อินกับ activity ใหม่ๆ แล้ว ยังได้ in love อีก ไม่ใช่ที่ไหนไกล ก็จากสิ่งใหม่ๆ ที่เราออกไปลองทำนี่แหละ Hashtag ถูกใจใช่เลย หรือเพื่อนสนิทอาจจะเปลี่ยนสถานะมาเป็นคนรักได้ ทิป การใช้ชีวิตแบบสุดโต่งมากเกินไปอาจมีผลต่อความรักได้ ลองหาความพอดีให้กัน คนคุยหรือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์มีความเป็นอิสระและเข้าใจกันดีมาก แต่ระวังการใช้เวลากับเพื่อนมากเกินไป จนคนคุยรู้สึกว่าไม่สำคัญ คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความเป็นมิตรภาพและเข้าใจกันดี คู่ครองเข้าใจในพื้นที่ส่วนตัวของคุณ และยังได้ความมั่งคั่งสุขสมบูรณ์จากดาวศุกร์อย่างเต็มที่ ทิป การเป็นผู้ให้และผู้รับอย่างเท่าเทียมกันในการติดต่อสัมพันธ์ จะทำให้ความรักมั่นคง ลัคนาราศีมีน ไพซีส ธีมความรัก รักจากแรงบันดาลใจ ความเมตตานำพาคนรักมาให้ คนโสด มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจแบบไม่ทันตั้งตัว เป็นรักที่เข้ามาแบบลึกซึ้งและอ่อนโยน อาจเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าอยากดูแล หรือคนที่ต้องการให้คุณดูแล ทิป การไปปฏิบัติธรรม หรือทำบุญให้ผู้มีพระคุณ จะช่วยเสริมเสน่ห์และความเมตตาในตัวคุณให้โดดเด่น คนคุยหรือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์มีความอ่อนโยนต่อกันมาก ควรใช้ความเมตตาและความเข้าใจในการสื่อสาร อย่าจมอยู่กับความรู้สึกที่วังเวง หรือปล่อยให้ความสัมพันธ์ติดอยู่กับสภาพเดิมๆ คนมีคู่ ความรักมีความผูกพันและเข้าอกเข้าใจกันดีมาก ควรดูแลสุขภาพของกันและกัน มีโอกาสชวนกันไปท่องเที่ยวเพื่อเติมความหวานให้กับชีวิตคู่